คุณพอจะนึกออกไหมว่าคนแบบผมมีรายได้100 ล้านได้ยังไง
มีอะไรให้ผมช่วยครับ
ผมต้องการเงินทุนครับ วงเงินสูง ดอกเบี้ยต่ำผ่อนนานๆ ดูแลกันยาวๆ พอจะมีไหมครับ
คุณมีแผนธุรกิจไหมครับ
มีครับ ผมมีความตั้งใจ แนวคิดที่แตกต่าง ผมอยากได้เค้กที่ดีต่อสุขภาพ เก็บความสดใหม่ได้นาน แบบไม่ใส่วัตถุกันเสีย ขนาดต้องกินง่าย และรสชาติที่หลากหลาย ให้เหมาะกับลูกค้า กลยุทธ์ธุรกิจ เราต้องเพิ่มช่องทางการขาย เราจะส่งขายทั่วไทย ผมมีเป้าหมาย เราต้องมียอดขาย100 ล้านให้ได้
เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่
เฮียคะคาเฟ่ใหญ่ที่เราเคยตกลงเอาไว้อะค่ะเขาสนใจจะรับเบเกอรี่ของเราไปวางขายที่ร้านเขาแล้วนะคะ แต่เจ้าเนี้ยมีสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะ เขาขอ test ก่อน 100 สาขาสาขาละ 300 ชิ้นต่อวัน ถ้าเราสามารถผลิตได้ 30,000 ชิ้นต่อวันเนี่ยเราก็เซ็นสัญญาแล้วก็สามารถส่งขนมไปให้เขาเดือนหน้าได้เลยค่ะ
กำลังการผลิตเรามีเท่าไหร่
ตอนนี้เราผลิตได้ 6,000 ชิ้นต่อวันค่ะ
เราผลิตไม่ทัน
ทุกธุรกิจมีทางออก
เชื่อ SME รักกันยาวๆผ่อนนาน 10 ปีดอกเบี้ยเริ่มต้น 4%
และที่ขาดไม่ได้ ผมต้องการเงินทุน
การเดินทางของธุรกิจ
เพราะผมมีตัวช่วยดีๆอย่าง
สินเชื่อกรุงไทย SME รักกันยาวๆ ให้ทุกก้าวยืนยาวในความสำเร็จ วงเงินสูงสุดถึง 100 ล้านบาท ผ่อนนานสูงสุด 10 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้น 4%
พุ่งทะยานสู่ธุรกิจยอดขาย 100 ล้านบาท
ต้องขอขอบคุณครับที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่สนับสนุนในเรื่องของแหล่งเงินทุนเราทำให้เราอะครับสามารถที่จะสร้างโรงงานผลิตสินค้าออกไปสู่ตลาดเนี่ยมากขึ้น
สินเชื่อ SME รักกันยาวๆ
ให้ทุกก้าวยืนยาวในความสำเร็จ
ขยายโอกาสต่อยอดธุรกิจได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศ
สินเชื่อกรุงไทย SME รักกันยาวๆ กรุงไทย SME ติดปีกให้ธุรกิจคุณ มารักกันยาวๆได้แล้ววันนี้ที่กรุงไทย